สวัสดีครับทุกคนผมอิงครับในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Geometry Dash ในคลิปที่ สี่สิบแปด นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นด่านนี้เลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะผม อันนี้น่าจะเป็นด่านที่น่าจะยากที่สุดในช่วงนี้แหละนะเออ คือยากที่สุดในช่วงนี้หมายความว่าไงนะฮะคือ คือถ้าไม่นับไอคลิปที่แบบที่มันผ่านมานะ คือในช่วงประมาณคลิปที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เนี่ยในช่วงเนี้ยนะฮะคลิปที่ สี่สิบแปด ในคลิปเนี้ยนะด่าน Future Funk สองเนี่ยน่าจะเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วนะผมเพราะว่า คือไอ้ที่ผมเล่นได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือเล่นแบบไม่ได้อัดคลิปด้วยนะ คือบังเอิญฟลุกแล้วมันก็เล่นมาถึงตรงนี้เฉยเลยนะฮะ ซึ่งด่านนี้ผมแบ่งเป็น สาม จุดนะฮะ ก็เวลาผมฝึกซ้อมนะผมแบ่งเป็น สาม จุดก็คือ จุดแรกนะฮะก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตรงเออโอ้โหระดับมันเข้านานด้วยนะฮะ object มันเยอะนะฮะอ่ะจุดแรกคือผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะผมเนี่ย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 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อ่าเนี่ยคือจุดแรกกับผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะผมแล้วก็ไปเรื่อยๆนะจนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเอาโอเคงั้นขอเล่นยาวแล้วก็กันนะ คือจริงๆแล้วว่าด่านเนี้ยตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไม่เล่นนะเออแต่ว่าคือเนี่ยเพราะไอ้ตรงเนี้ยคือแบบผมงงมากเลยว่ามันคืออะไรวะเออตอนที่ผมดูครั้งแรกผมงงมากเลยว่าตรงนี้มันเล่นยังไงเออแต่พอเรามาฝึกเล่นจริงปุ๊บเออมันก็เล่นได้นี่หว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมแล้วผมเล่นไปเล่นมาปุ๊บอยู่ดีมันผ่านได้ทั้งด่านเฉยเลยผมก็เลยตั้งใจว่าจะมาเล่นในคลิปนี้นี่แหละนะเออตอนแรกคือตอนแรกกะว่าจะไม่เล่นด้วยซ้ำนะไอ้ด่าน Future Funk สองเนี่ยแต่อยู่ดีก็ได้มาเล่นเฉยเลยนะพอดีหลายอย่างนึงคือผมคิดไม่ออกเลยว่าจะเล่นด่านอะไรนะฮะอ่ะเอ่อไอ้ตรงจุดแรกก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตรงตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะอ่ะจุดที่สองนะก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตรงไม่ไม่ใช่กดตรงนั้นสิ จุดที่สองนะคือจะเริ่มตั้งแต่ตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมใช่ไหมหกสิบป่ะเออ เริ่มสักทีเซ่ไอ้ด่านบ้านะโอเคอ่ะเริ่มตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือจะเริ่มตรงนี้นะแล้วก็ไปเรื่อยๆนะผมซึ่งไอ้ตรง Future Funk สองเนี่ย คือผมจะแบ่งเป็นสามส่วนใช่ไหมที่ผมบอกนะส่วนที่สองเป็นผมใช้ส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนที่ผมใช้ในการฝึกซ้อมบ่อยที่สุดแล้วนะเพราะว่าคือมันเริ่มตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะผมคือถ้าตายตัวไหนก็ช่างนะผมเออแต่ว่าไอ้โอ้ยเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนแล้วกันแล้วค่อยพูดนะเออมันต้องใช้สมาธินะ โอเคตายนะผมอ่ะก็ส่วนที่สองก็คือตรงตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ส่วนที่สามนะก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตรงประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ป่ะไม่ก็ แปดสิบสี่ อ่ะเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะคือด่าน object มันเยอะนะฮะอ่ะเริ่มตรง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือจะเริ่มแต่ตรงนี้ไปจนถึงจบด่านเลยนะครับผมเออซึ่งตัวนี้ผมก็ฝึกอยู่บ้างนะผมแต่ว่าส่วนที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะฮะคือตรงส่วนที่สองนะผมเนี่ยอันนี้ตายไปเก้าสิบเก้าใช่ไหมคือส่วนอื่นมันอาจจะเยอะกว่านี้นะอันนี้สองร้อยหกสิบเก้าใช่ไหมเอออันนี้ก็คือตายไปเท่าไหร่เจ็ดเฮ้ยเจ็ดร้อยกว่าเลยเหรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะอ๋อก็จริงนะก็เยอะอยู่นะอ่ะนั่นแหละคือส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่ผมเล่นบ่อยสุดนะแต่ทำไมมันตายแค่เก้าสิบเก้าเองวะเออไม่รู้ดิแต่ว่าคืออ่ะนั่นแหละ อ่ะอ๋อคือแต่ก่อนนะผมอาจจะเล่นตรงส่วนหนึ่งบ่อยสุดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเล่นส่วนสองแล้วนะฮะคือก็คือตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะเริ่มเล่นตั้งแต่ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจบด่านเลยนะซึ่งผมสามารถเล่นได้นะผมเล่นตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะผมก็ คือไอ้ด่านเนี้ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือตรง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือมันจะมีตรงจุดยากๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ ซึ่ง ผมเล่นผมเริ่มเล่นตั้งแต่ตรงส่วนที่สองใช่ไหมก็คือเริ่มตั้งแต่ตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ ซึ่งเล่นไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือผ่านด่านเลยใช่ไหมก็คือตั้งแต่ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมยังไม่เคยตายตรง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสักครั้งนะฮะ ผมเล่นในส่วนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ ผ่านไปแล้วประมาณ แปด ครั้ง ซึ่งไม่เคยตายตรง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสักครั้งนะฮะ เออ ถือว่าดีนะฮะ แต่ว่าตอนเล่นจริงจะผ่านไหมก็ไม่รู้นะ ผมก็รอดูนะฮะ ซึ่งด่านเนี้ยอันนี้น่าจะยากที่สุดในบรรดาทุกคลิปแล้ว ผมมองว่าอันนี้ยากกว่า Super Sonic อีกนะฮะ ก็ ลำบากใจอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าจะผ่านตอนไหนนะฮะ และด่านมันก็ยาวอยู่นะ เออ เดี๋ยว เอ็กซ์ แอล เลยอ่ะ แต่เพลงด่านนี้ก็ค่อนข้างมันดีนะ ผมชอบเพลงด่านนี้มากเลยนะฮะ เออ อ่ะ ด่านนี้ก็ โอ้โห ผมบอกเลยว่าน่าจะนานนะเอาจริงนะฮะ คืออย่างที่ผ่านมาคลิปที่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เนี่ย สามคลิปเนี้ยผมอัดในวันเดียวกันนะ คือวันที่เจ็ดตุลานะฮะ สามคลิปเนี้ยผมอัดในวันที่เจ็ดตุลาวันเดียวกันเลย เออ แล้วคือพออัดคลิปที่สี่ห้าเสร็จปุ๊บ อัดสี่หกต่อเลย แล้วก็อัดสี่เจ็ดต่อเลย สามคลิปเนี้ยผมอัดในวันเดียวกันคือวันที่เจ็ดตุลาคม และสามคลิปเนี้ยผมใช้เวลาอัดเพียงแค่ชั่วโมงเดียว สามคลิปเนี้ยรวมกันผมใช้เวลาอัดคลิปเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะฮะ แต่ไอ้ไอ้เนี่ยด่าน Future Funk สองเนี่ย อันนี้น่าจะอัดแบบโอ้โห น่าจะโคตรนานนะฮะ เพราะมันด่านมันค่อนข้างยากเลยนะฮะ อ่ะ แต่ก็ผมก็ไปฝึกซ้อมมาเยอะอยู่นะเนี่ย แบ่งเป็นสามส่วน แล้วก็แต่ละส่วนผมก็เล่นส่วนนู้นบ้างส่วนนี้บ้าง คือแบบเล่นไปเรื่อยเลยนะ ผมก็ฝึกซ้อมมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะผม อ่ะ มาดูกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะผ่านนะผม แต่ผมก็ไปฝึกซ้อมมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ก็น่าจะมีแบบ น่าจะพอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะผม เพราะว่าผมฝึกซ้อมมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยก็แล้วกันนะผมสำหรับด่านนี้นะฮะ ผมอาจจะอัดไม่เสร็จภายในวันนี้นะ คลิปนี้ผมก็อัดวันที่เจ็ดตุลาคมเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ากว่าจะผ่านจริงเนี่ยน่าจะอีกหลายวันอยู่นะ เพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างยากนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยว อ่ะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะผม ผ่านตอนไหนก็ค่อยว่ากันนะผมนั่นแหละ อ่ะ ลุยครับผม โอ้ ตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเป๊ะนะ ครึ่งทางนะฮะ โอ้ย ยาก ยาก ยากจริงนะด่านนี้นะฮะ โอเคครับผม โห ผมบอกเลยว่าผมเหนื่อยแล้วนะฮะ อ่ะ ก็ที่ผ่านมา คือที่ผ่านมาจะว่าเล่นด่านชิวมาเยอะไหม มันก็ไม่ชิวนะ คลิปที่แบบ สามเจ็ดถึงสี่ห้า ก็เล่นแต่ด่านที่ Hard Demon ขึ้นไปยากๆทั้งนั้นเลยนะฮะ มีพักสมองคลิปเดียวคือด่านไอคลิปที่สี่หกอ่ะ เออ มีพักสมองพักเหนื่อยอยู่คลิปเดียวคือคลิปที่สี่หก ส่วนที่เหลือก็ยากเหมือนเดิมนะฮะ เออ แต่นี่ยิ่งยากกว่าเดิมอีกนะฮะ เผลอๆผมมองว่ามัน เผลอๆมันอาจจะยากกว่าอาซูอีกนะครับ เพราะว่าด่านอาซูด่านมันสั้นไง เออ แต่เนี่ยด่านค่อนข้างยาวเลยนะฮะ ประมาณสามนาทีกว่าได้เลยนะฮะ อ่ะ เหนื่อยใจแล้วผมนะฮะ ยังไงก็ต้องลุยต่อครับผม ไป ลุยฮะ
โอ้โห โอ้โหว่าแล้ว
เนี่ย โอ้ เออมาไกลเกิน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นาทีกว่าจะเกิน ห้าสิบสอง โอ้โห ปกติมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยสักครั้ง โอ้โหจะบ้าตายมันยังโดนได้อีกเหรอเมื่อกี้ เนี่ย โอ้โห What? โอ้โห พระเจ้า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคดีจะได้หัวใจเต้นแรงเหมือนเดิมโอเคและนี่ก็คือวันแรกของผมที่ผมเล่นด่านนี้นะฮะด่าน Future Funk สองเนี่ยฮะก็ผมเริ่มเล่นตอนวันที่แปดตุลานะผมมาดูว่าจะผ่านตอนวันไหนนะฮะนี่คือวันแรกของผมนะฮะตายไปสี่สิบสี่ครั้งเล่นไปแล้วสามสิบเจ็ดนาทีนะผมก็เมื่อกี้ได้สถิติใหม่ไปเนาะก็คือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ อันนี้คือห้าห้าหกนะแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีอีกนะฮะนี่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเออเนี่ยสามร้อยกว่าแล้วก็แบบเออเนี่ยร้อย ร้อยยี่สิบสองอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปฝึกเล่นอีกเยอะนะฮะเอาจริงนะฮะฝึกเล่นอีกเยอะแปดร้อยกว่าตอนนี้ก็น่าจะ สองพัน กว่าแล้วแหละมั้งเนี่ย เอาตามตรงนะผมมองว่าไอ้ด่าน Future Funk สองเนี่ยมันยากกว่าด่านอาซูอีกนะฮะก็ยาวไปนะด่านนี้โอ้ยอีกกี่วันวะเนี่ยกว่าจะผ่านเนี่ยอ่ะช่างมันเถอะก็ ก็ก็ต้องสู้แหละนะกระดาษเนี่ยมันมาถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้แล้วว่ะมันก็ต้องสู้แหละนะฮะไป เดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้กันวันนี้ผมพอแล้ววันนี้แปดตุลาก็ได้เท่านี้แหละนะฮะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอ้โห แม่ง โอ้ โอ้โห
君はその瞳でここ二つ見たそのようで君の声を聞くだけでとろけてしまう。信じたままに口にすると己のままを悟るよ。
โอ้ yes let's go ว้าวเฮ้ย ว้าว yes ในที่สุด โอ้ยตื่นเต้น my gosh my gosh โอ้ โอเค โอ้เดี๋ยว อันนี้ที่สุดแล้วจริงๆ ไม่ คือผมไม่ เดี๋ยว ขอเวลาทำใจแป๊บนึง สักครู่นะ มันตื่นเต้นจริง เมื่อกี้ กลัวตายมากๆนะฮะ แต่ถ้าตายจริงก็ช่างแม่งก็เล่นต่อไปนะ เพราะว่าคือ คือผมเล่นมาก็ เดี๋ยว พูดผิดพูดถูกแล้วจังหวะนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับผม ในที่สุดก็ผ่านแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะ อ่ะอย่างไอ้เมื่อกี้ที่เห็นไปใช่ไหมเออแปดตุลาใช่ไหมว่าผมเล่นแล้วเท่านั้นใช่ไหม และพอมาวันเนี้ยเก้าตุลานะผมก็ผมเล่นไปได้ประมาณเนี่ยก็เนี่ยตามที่เห็นอะสิบสองนาทีนะผมตายไปแค่สิบสองครั้ง และมันก็ผ่านเลยโคตรโชคดีนะ คือไปตายครั้งหนึ่งตอน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็ คือแบบตอนรู้ไหมคือแค่ตอนประมาณแบบตอนประมาณ แปดสิบสาม แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะตั้งแต่ตรงนั้นนะหัวใจผมจะเต้นแรงมากๆเว้ย เออ นั่นแหละ และยิ่งตอนประมาณ เก้าสิบแปด นะโหโคตรลุ้นเลย นั่นแหละนะแล้วก็รอดมาได้ และก็ไม่ตายตรง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผม สุดยอดนะฮะ โอเค เหรียญไม่ต้องเก็บช่างแม่งนะ อ่า ผ่านก็พอ เฮ้ย ผมไม่คิดว่าจะผ่านได้เร็วขนาดนี้นะด่านเนี้ย ตอนแรกผมนึกว่าน่าต้องเล่นแบบ โอ้โห ตายเป็นหมื่น เล่นแบบ โอ้โห เป็นเดือนแน่เลยนะฮะ เออ เพราะรู้สึกว่ายากนะ เออ ผ่านเร็วกว่าที่คิดเว้ย โอเค อ่ะ ห้าร้อยหกสิบแปดนะผมด่านนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ลองบวกสิ ด่านนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองนั่งบวกดูนะฮะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ห้าร้อยหกสิบแปดใช่ไหมอ่ะ ห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะ คือผมก็นั่งเล่นไปแล้วก็นั่งฟัง YouTube ไปด้วยนะ คือผมใส่หูฟัง ผมใส่หูฟังแล้วก็เปิดแบบ คือผมใส่หูฟัง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอขยับไมค์ไปนึงนะ โอเค ผมขยับไมค์เข้ามาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมลืมขยับไมค์เข้ามานะ เพราะว่าคือตอนผมเล่นนะผมขยับไมค์ออกห่างจากตัวหน่อยเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เกะกะตอนผมใช้คีย์บอร์ดไง เออ อ่ะ ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ ด่านนี้นะฮะ เออ ตายไปทั้งหมดนะ อ่ะ ห้าร้อยหกสิบแปดใช่ไหมอ่ะ บวก อ่ะ บวกกับเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ บวกกับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้อันแรก อันนี้เยอะ โอ้โห แปดสองสองเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง คือผมกำลังดู YouTube อยู่นะฮะ โอเค อ่ะ แปดสองสองนะ อ่ะ แปดสองสอง แล้วก็นี่ครับผมมีสามที่นะฮะ อ่า แล้วก็หนึ่งสองหกใช่ไหม หนึ่งสองหก อ่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ผมเล่นบ่อยมากนะฮะ สามแปดสอง แต่ทำไมมันดูน้อยจังวะ เออ ช่างเถอะ อ่ะ โอเคครับผม แล้วก็ อ่ะ ผมมีเพิ่มเติมนิดนึงนะตรงนี้นะผม เพราะว่าตรงนี้คือผมไปเล่นเพิ่มเติมมานะ เพราะว่าไอ้ตรงจุดเนี่ยเนี่ย เออ เนี่ย ตรงเนี้ยคือผมตายบ่อยอยู่พอสมควรเนี่ย ผมเลยไปเล่นมาเพิ่มเติมนิดนึงนะ ตรงที่มัน double jump ได้นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ตายไปทั้งหมด สามสิบหก นะผมก็ เป็น เว้ย ไม่ใช่ เออ บวก สามสิบหก เข้าไปก็จะเป็น หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นะผม แล้วก็บวกกับที่ว่าเกมมันน่าจะไม่ save ในสมัยก่อนด้วยอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เล่นแบบเล่นๆอะไรเงี้ย เอาง่ายคือด่านนี้ตีกลมๆเลยนะ ตายไปประมาณ สองพัน ถ้วนนะผม ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวลองมานับจำนวนกระโดดสินะ แต่ว่าไอ้ด่านเนี้ยแต่ละครั้งที่ตายอ่ะคือตายแบบค่อนข้างไกลนะ แต่ละครั้งที่ตายคือจะตายแบบประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะ เออ มันก็เลยจะกระโดดค่อนข้างเยอะนะ และด่านมันยาวด้วยนะ เออ โห ตอนแรกผมนึกว่าจะเล่นนานแล้วด่านเนี้ย เพราะว่าคือด่านมัน โห เป็นหมื่นเลยเหรอ คือด่านเนี้ยมัน มันยาวประมาณสามนาทีครึ่งป่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เออ ด่านเนี้ยมันน่าจะยาวประมาณสามนาทีครึ่งนะฮะ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าแบบโอ้ยด่านนี้จะไม่มีโอกาสผ่านซะแล้ว แสดงว่าสิ่งนี้ทำให้ผมเห็นนะว่าฝีมือผมมันน่าจะพัฒนาขึ้นแล้วจริงๆนะฮะ เออ เพราะว่านะ ก็พูดพูดตรงเลยรู้สึกว่าตัวเองเล่นเก่งขึ้นจริงๆนะฮะ เออ เพราะว่าก็เล่นมาตั้งแต่ผ่านด่านอาซูมานี่คือแบบโอ้ skill boost เลยนะ คือแบบเก่งขึ้นเยอะนะฮะ อ่ะ กระโดดไปทั้งหมด สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะผม เดี๋ยวนะผมบอกถูกไหมเนี่ย มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค โดดไปทั้งหมด สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แล้วผมก็กลมๆเลย สี่หมื่น นะฮะ ตายไป สองพัน โดดไปประมาณ สี่หมื่น นะครับผม โอเค ผ่านเรียบร้อยนะครับผม โคตรเหนื่อย คือไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะ แต่แต่บอกเลยว่าโคตรลุ้นนะฮะ คือเอาจริงอะด่านเนี้ยคือแค่เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปอะเออผมก็เริ่มลุ้นแล้วนะ เออเพราะมันแบบมันมันเริ่มมาไกลได้ไง เพราะด่านเนี้ยมันยาวตั้งสามนาทีครึ่งนะฮะ เออ แล้วก็แบบผมไปถึง ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันก็เริ่มแบบ มันก็เริ่มแบบหัวใจเต้นแรงขึ้นนิดนึงแล้ว แล้วยิ่งช่วง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหัวใจมันเต้นแรงเองอัตโนมัติเลยนะ มันเต้นแรงเองอัตโนมัติเลยจริงๆนะฮะ เออ แต่ผมก็แบบ คือผมไม่ได้ดู YouTube นะ ผมนั่งเปิดคลิป YouTube แล้วก็ฟังทีไว้มันเพลินๆ แล้วก็นั่งเล่นไปด้วย ตอนประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้สนใจ YouTube เลย ผมนั่งจ้องอย่างเดียวเลย แล้วก็พยายามฟัง YouTube ไปด้วยนะฮะ เหตุผลที่ผมฟัง YouTube ไปด้วยเพราะว่าคือผมไม่อยากให้มันกดดันตัวเองมากเกินไปอะพยายามจะหาทำอะไรให้มันชิวๆนะครับผม เออ อย่างในตอนเมื่อวานวันที่แปดตุลาตอนผมเล่นนะ คือผมเล่นนั่งเล่นแบบโคตรชิลนะ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลย เออ คือแบบนั่งฟัง YouTube แบบ เออ แบบเหมือนทำ reaction ได้ซ้ำแบบ อ๋อ เออ อะไรอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ โอเค นั่งเล่นไปพูดไป พยายามให้มันชิลที่สุด เพราะส่วนใหญ่เวลาเวลานั่งเล่นชิลๆเนี่ยมันจะผ่านนะ เออ แต่ว่ารอบนี้ก็ผมก็นั่งฟัง YouTube ไปเพลินนั่นแหละ แล้วมันก็ผ่านนะผม ด่านฟิลอ่านว่าอะไรวะ ผมก็ยังไม่รู้สักทีนะฮะ ด่าน Future Funk สองแล้วกันนะ เออ จะจะเล่นแบบนี้นะผม นี่ฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โว้ย ผ่านแล้วเว้ย ด่านเนี้ย โอเค อ่ะ คลิปที่ สี่สิบแปด เคลียร์เรียบร้อยนะผม คือคลิปเนี้ย คลิปที่ สี่สิบแปดอะผมน่าจะได้ลงตอนประมาณเดือนธันวานะฮะ แต่ว่าผมอัดเสร็จ คือคลิปเนี้ยผมน่าจะได้ลงตอนประมาณเดือนธันวา อ่ะ ผมอัดดองไว้เฉย แต่ว่าคลิปเนี้ยเอาจริงอะผมอัดเสร็จตั้งแต่ตอนวันที่ เก้า ตุลาแล้วนะฮะ แต่ว่าผมน่าจะได้ลงทีนึงก็น่าจะนู่นเดือนธันวาเลยนะ เพราะว่าคือผม คือเข้าใจไหม ณ ตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันวันที่ เก้า ตุลาเนี่ย ผมเพิ่งจะลงคลิปที่ สี่สิบเอ็ด ใน YouTube ไปเมื่อไม่นานนะฮะ เออ คือผมอัดคลิปที่ สี่สิบเอ็ด เสร็จปุ๊บ ผมอัด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า คือณ ตอนเนี้ยในคอมผมอะ คือผมลงคลิปที่ สี่สิบเอ็ด ไปแล้วใช่ไหมณตอนนี้ในคอมผมอ่ะคลิปที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เนี่ยหกคลิปเนี่ยคืออัดเสร็จตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ลงอย่างเดียวนะคืออัดเสร็จดองไว้เรียบร้อยพร้อมลงแล้วนะฮะและคลิปที่ สี่สิบแปด มันก็กำลังจะเสร็จแล้วนะฮะเหลือแค่ตัดต่อนะครับผมโอเคดีใจนะผมที่สามารถผ่านได้เร็วขนาดนี้นะฮะอ่ะถือว่าดีนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็ผมตั้งใจว่าจะมาเปิดกล่องนะผมคลิปที่ สี่สิบเก้า ผมตั้งใจว่าจะมาเปิดกล่องแต่ว่าคลิปที่ สี่สิบเก้า เนี่ยผมน่าจะได้อัดอีกทีนึงก็น่าจะเดือนธันวาเลยคือ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปด เนี่ยผมอัดตอนเดือนตุลานะต้นเดือนตุลานะฮะเออแต่ว่าคลิปที่ สี่สิบเก้า เนี่ยน่าจะน่าจะต้องอัดตอนเดือนธันวาเพราะว่าผมต้องใช้เวลาในการเก็บกุญแจให้ครบไง ผมต้องใช้เวลาในการเก็บกุญแจให้ครบนะฮะซึ่ง เออนั่นแหละผมต้องการจะเก็บกุญแจให้ครบซึ่งมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะกว่าจะครบสี่ร้อยแปดสิบอันเนี่ยตอนนี้ก็ ผมต้องการสี่ร้อยแปดสิบอันเพื่อที่จะเปิดอันนี้ครบใช่ไหมก็ตอนนี้ได้สามร้อยหกสิบแปดก็สามในสี่แล้วนะฮะก็เหลือนิดนึงก็จะครบแล้วนะผมอ่ะสรุปแล้วนะฮะวันนี้ผมสามารถเล่นด่าน Future Funk สองผ่านได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมดีใจมากนะไม่คิดว่าจะผ่านได้เร็วขนาดนี้นะผมอ่ะคลิปที่สี่สิบเก้าก็จะมาเปิดกล่องส่วนคลิปที่ห้าสิบยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่าคงจะไม่ได้เล่นด่านทั่วไปหรอกผมตั้งใจว่าผมจะมาเล่นด่านที่ผมสร้างเองนะเนี่ยก็คือด่านนี้นะฮะคือมันเป็นเพลงที่ คือรู้จักเพลง intro พี่แป้งสมัยก่อนไหมเออนั่นแหละมันคือเพลงนั่นแหละมันมีช่วงนึงผมชอบแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็มันก็พอดีนะเออแล้วผมจะมาสร้างในเป็นด่านนี่แหละนะฮะหรือไม่ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันคือนี่แหละนะฮะซึ่งคือไอเนี่ยผมสร้างแบบเนี้ยเอาไว้ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแล้วซึ่งนี่ฮะนี่คือผลลัพธ์ศูนย์ object ยังไม่ได้เริ่มวางอะไรสักอย่างเลยนะคือยังไม่ได้เริ่มสร้างเลยนะฮะเออก็ไม่รู้ว่าจะสร้างเสร็จทันเดือนธันวาหรือเปล่านะฮะแต่ทันแหละเพราะว่าคือผมเป็นคนไม่เน้นตกแต่งนะตกแต่งไม่สวยนะผมเน้น gameplay อย่างเดียวนะฮะอ่ะก็คลิปนี้ก็น่าจะเล่นในไอ้ด่านเนี้ยน่าจะเล่นในคลิปที่ห้าสิบนะก็เล่นด่านที่ตัวเองสร้างแล้วก็ verify ในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมคือคลิปที่ห้าสิบเนี่ยจะลงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วก็จะจบแล้วก็ Happy New Year ปีใหม่พอดีจบนะฮะ อ่ะโอเค โอ้ยโอเคครับผมผ่านเรียบร้อยนะฮะอ่ะยังไงก็ตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
No.
君はその瞳で僕二つに先その笑顔で僕を地面に叩きつけた。君の声を聞くだけでよろけてしまう。君が名前を口にすると己のままを悟るよ。